สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Angel Guide by Bean อีกแล้วนะคะ โดยวันนี้บินจะมาพูดในเรื่องของความเป็นธรรมชาตินะคะ นางฟ้าอยากจะให้บินมาสื่อสารกับคุณในเรื่องเกี่ยวกับการกลับไปสู่ความเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วคุณจะสุขใจมากขึ้น ทำไมล่ะคะ เพราะว่าที่ผ่านมา มันมีแต่ความปรุงแต่งมากในความเป็นมนุษย์นะคะ นางฟ้าท่านมีนฝาก Bean Channel มา ส่งข้อมูลมา ในส่วนของนางฟ้าเองนั้นท่านดูแลและรักในความเป็นธรรมชาตินะคะ โดยถ้าเกิดใครก็ตาม ที่มีความเป็นธรรมชาติ จะมีแต่ความเป็นธรรมดานะคะ ไม่มีการปรุงแต่ง ไม่มีการเปรียบเทียบ คุณดูได้เลยนะคะ จากธรรมชาติ ต้นไม้นะคะ ต้นลีลาวดี ไม่ได้สวยกว่า หรือเก่งกว่าต้นจำปา หรือแม้กระทั่งนะคะ ต้นมะม่วง ก็ไม่ได้ดี หรืออร่อย หรือเลิศไปกว่าต้นมะนาว แต่ในความเป็นธรรมชาตินะคะ ต้นไม้ทุกต้น ดอกไม้ทุกดอก เมื่ออยู่รวมกันแล้ว ต่างสวยงามและงดงาม และพึ่งพิงอาศัยซึ่งกันและกัน หรือแม้กระทั่งสัตว์นะคะ นกเอี้ยง ไม่ได้สวยหรูไปกว่านกพิราบ หรือนกเขา ไม่ได้สวยงามไปกว่านกเงือก หมาไม่ได้น่ารักไปกว่าแมว แต่ในความเป็นธรรมชาตินะคะ ทุกอย่างคือความลงตัว และมีความเท่าเทียมกัน และเป็นองค์ประกอบที่ทำให้โลกนี้ และจักรวาลนี้งดงามและสวยงามมากขึ้น ก็จริงๆแล้วนางฟ้าท่านก็บอกว่ามันก็มีแต่มนุษย์นะคะ ที่มีการเทียบเคียง ว่าคนคนนี้เก่งกว่าคนคนนี้ คนคนนี้สวย เพอร์เฟกต์กว่าคนนี้ ดีเลิศกว่า แต่จริงๆแล้วในความเป็นจักรวาลที่สร้างเราทุกคนมา ทุกคนที่เราเจอกัน เราทุกคนนะคะ เท่าเทียมกัน เป็นตัวละครเอกที่สำคัญ ที่ทำให้โลกใบนี้ จักรวาลนี้ดำเนินต่อไปได้ ไม่ได้มีใครรวยกว่าเก่งกว่าดีกว่า มีชื่อเสียงมากกว่า เพราะว่าสิ่งนั้นที่คุณยึดถือนั่นแหละ การเปรียบเทียบ การยึดมั่นในอำนาจชื่อเสียงเงินทอง การยึดมั่นในตัวตน นั่นแหละจึงนำไปสู่ความทุกข์ใจนะคะ เพียงแต่คุณกลับไปสู่ธรรมชาติของคุณในตอนที่เกิด เด็กน้อยไร้พิษสง วิ่งเล่น หัวเราะ ขย่มเตียง ไม่รู้เรื่องอะไร นั่นแหละเป็นธรรมชาติเดิมแท้ของคุณนะคะ เป็นความสงบสุขที่แท้จริง อิสระจะเกิดขึ้น และณตรงนั้นนะคะ คือเป็นสภาวะแห่งความไร้ตัวตน แล้วคุณจะเข้าถึงจักรวาล และปัญญาสูงสุดของจักรวาลนะคะ ก็อยากให้ทุกคนกลับไปสู่ธรรมชาติ ดูใจให้มากขึ้น ใช้เวลาอยู่กับตัวเองและอยู่กับธรรมชาติให้มากขึ้น คิดให้น้อยลง แล้วคุณจะเข้าใจในสิ่งที่บินพูดนะคะ พื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่แห่งการเยียวยาจากนางฟ้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขเต็มไปด้วยความรักนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ